มา
พร้อมแล้วบอกนะคะ
ยืมได้ยัง
เอานะ
โอเค
พร้อมนะคะ
ค่ะ
เข้าเรื่องเลยเนาะได้เนาะ
เข้ามา
ยังไง
อ่ะ
รู้อยู่แล้ว
ตอนนี้ยังไง
<laughs> ใช่ล่าสุดที่พี่ไลฟ์สดไปอ่ะเรา
ยังไง
ค่ะ
ยังตามง้อแฟนเราอยู่ไหม
คือถามว่าตามง้อไหมเอาจริงๆตอนที่พูดคือเหมือนเราเล่าเรื่องให้กับเพื่อนฟังอะเนาะก็จะใช้คำพูดแบบว่าเออง้ออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่มันไม่ได้ขนาดนั้นมันเป็นการที่แบบเออปรับความเข้าใจปรับความเข้าใจกันแล้วจากที่ไม่ได้คุยกันเลยก็กลับมาคุยกันอะไรแบบนี้แล้วก็แบบเออได้ทำอะไรที่มันยังไม่ได้ทำไปอย่างเช่นแบบการดูแลเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ก็ยังทำอยู่ค่ะก็ยังแบบไม่ได้ละลดละเลิกเพราะว่าสุดท้ายแล้วสิบปีอะเกือบสิบปีมันไม่สามารถแบบจบแล้วปุ๊บ
ค่ะ
ได้เลยมันมีทั้งงานมันมีเรื่องครอบครัวที่ยังแบบว่าผูกพันกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากจากที่คุยกันปรับความเข้าใจกันเรามีโอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมคะ
โอกาสเหรอคะไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ทิศทางจะเป็นยังไงต่อ
ทิศ ทิศทางมันเป็นในทางที่ดีขึ้นก็ดีขึ้นค่ะจากแบบคุกรุ่นมานานอะไรอย่างงี้ก็เป็นอะไรที่ ถามถามว่าจะกลับมาเลยทันทีไหมเพราะว่าด้ายก็ยังไม่ได้แบบ ขอว่าแบบเออเรากลับมานะอะไรอย่างงี้ก็คือแค่ขอเวลาให้ให้เวลามันเป็นเรื่องของแบบในการเยียวยาแล้วในการพิสูจน์ว่าแบบสิ่งที่มันที่มันเป็นปัญหาเนี่ยมันถูกแก้ไขนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ได้คะไอ้ที่เราบอกว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกันที่เราต้องได้ร่วมงานกันอะ
ค่ะ
เยอะไหม
ก็จริงๆมันก็เป็นเรื่องของบริษัทธุรกิจอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็มีน้องหมาที่ต้องเลี้ยงด้วยกันอะไรอย่างงี้มันก็เหมือนลูกอะค่ะจะแบบ จะให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปเลยมันก็ไม่ได้มันก็ต้องช่วยกันอยู่
อันนี้สาบอกสาสามารถบอกได้ไหมคะว่าสาเหตุที่เลิกกันมาเพราะอะไรมือที่สามไหม
จริง ไม่มีมือที่สามไม่มีเลยคือในความสัมพันธ์ของเราอะทั้งเราและเขาอะคือเป็นความซื่อสัตย์เป็นเรื่องที่แบบสำคัญมากซึ่งเราให้ความสำคัญเรื่องนี้จริงๆแล้วก็การเลิกราในครั้งเนี้ยหรือว่าการห่างกันในครั้งเนี้ยค่ะคือมันไม่ใช่เรื่องมือที่สามไม่มีไม่มีเลย ใช่เป็นเรื่องของความ เข้าใจในเรื่องของอุปนิสัยนะคะแล้วก็ในเรื่องของปัญหาที่มันไม่ถูกแก้ค่ะแค่นั้นเลยจริงๆสะสมมาเรื่อยๆก็จริงๆก็แอบใจหายอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราอะเป็นคนแบบเสียดายเสียดายความสัมพันธ์มัน
คือว่าก็คือสะสมมาเรื่อยๆ
<tsk> คือเราผ่านอะไรกันมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่เหมือนโอเคอะเราอาจจะเจอคนใหม่ที่แบบเข้ามาแต่มันก็ไม่เหมือนกับคนที่แบบฝ่าฟันอะไรมาด้วยกันเราก็เลยรู้สึกว่าอยากพยายามรักษาความสัมพันธ์ให้มันดีที่สุดก่อนให้มันถึงที่สุดก่อนแล้วเราถึงจะแบบเออถอยอะไรอย่างงี้ ค่ะ
หลายคนก็มองว่าเลิกกันเป็นคอนเทนต์หรือเปล่า
อุ๊ยไม่มีคอนเทนต์ค่ะคือไม่เคยมีคอนเทนต์สักครั้งนะคะทุกครั้งคือเรื่องจริง ครั้งเนี้ยถือว่าเงียบที่สุดแล้วนะเพราะว่าเข็ดจากครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วพอประกาศปุ๊บทุกคนคิดว่าเป็นคอนเทนต์โดนด่าแต่ครั้งเนี้ยคือกะว่าเงียบนิ่งที่สุดแล้วทุกคนก็แบบบางคนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ เอฟ ซี ก็ถามว่าหายไปไหนอะไรแบบนี้ก็จะพยายามที่จะแบบอืม ไม่มีคอนเทนต์นะคะอันนี้คือเรื่องจริงเจ็บจริง
อ่าเดี๋ยวค่ะพี่ได้ค่ะ อยากรู้จังเลยว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน
เริ่มก่อนเหรอ
ใครเปิดใจคุยกันแบบเริ่มเริ่มจุดเรื่องนี้ขึ้นมา
เออเปิดใจที่จะเริ่มกัน
ที่ที่ทำให้เราห่างกันเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
เราอยู่แล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นนะคะตอนนั้นเรารู้สึกอะไร
เรา เราเป็นสาวมั่น <laughs> เราเรามั่นแต่ปากไงแต่ใจใจเรามันแบบดุกดิกดุกดิกดอยดอยไงแต่แบบทำไงได้มันเกิดขึ้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบนั่งได้มีเวลาได้นั่งคิดทบทวนก็เออเราเราเราทำอะไรผิดไปบ้างเราเราไม่ควรจะทำแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เป็นดีนะคะมันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เรากลับมาแบบทบทวนตัวเอง
ใจ
ว่าข้อเสียของเราคืออะไรแล้วเราจะปรับมันไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ได้รับคำตอบกับตัวเองว่าเออเราจะปรับมันมันไม่ได้เพื่อใครไม่ได้เพื่อผู้ชายนะคะเพื่อตัวเราเองจริงๆเรามีครบทุกอย่างแล้วที่เพื่อนๆบอกหรือทุกคนบอกแต่เราขาดแค่เรื่องเดียวคือเรื่องของ
ค่ะ
ของเรื่องของเอาปลามาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยเออใจร้อน
สิ่งที่เราขอโทษเขาไปอย่าง
ใช่
แล้วหลังจากหลังจาก
แล้ววันนี้
ใช่
หลังจากที่เคลียร์แล้วเงี้ยทางฝ่ายชายเขาว่ายังไงบ้าง
ก็ ก็เป็น ไม่ได้ว่ายังไงนะคะก็อย่างคำตอบคำเดิมก็คือแบบต้องใช้เวลา ไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง อืมไม่ไม่รู้เราอาจจะแบบเป็นพี่เป็นน้องกันหรือว่าเราอาจจะกลับมาคุยกันได้อีกครั้งหนึ่งในเมื่อเวลามันมันผ่านไปแล้วแล้วอะไรต่างๆมันถูกเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
หลังจากมันผ่านมาแล้วค่ะเรามีแบบเอ๊ะรู้สึกในใจไหมแบบว่าวันนั้นไม่น่าพูดแบบนี้ไปเลยอะไรเงี้ย
ก็เสียใจก็เสียใจจริงๆเรื่องมัน ไม่ได้ใหญ่มากแต่คือเราอะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่จริงๆเราเป็นคนผิดเราเนี่ยแหละเป็นคนผิดดังนั้นเราก็ยอมรับในสิ่งที่มันก็เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สภาพจิตใจตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้โอเคนะคะตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขแล้วเพราะที่ผ่านมาคือคลุกรุ่นมากร้องไห้ทุกวันร้องไห้ทุกวันแบบเสียใจเสียดายอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่น่าไม่น่าเป็นอย่างนี้เลย ก็ตอนนี้คือ พอได้กลับมาคุยกันมันก็ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ เริ่มเริ่มโฟกัสกลับมาโฟกัสตัวเองด้วยความสุขของตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้แบบว่า happy ขึ้นแล้วก็เหมือนเราโตขึ้นอีก step หนึ่งค่ะ
ค่ะก็คือตอนนี้กลับมาคุยกัน
คุยกันเฉยๆนะคะได้คุยกันแต่ยังไม่ได้แบบกลับมาแบบกลับมาด้วยกันอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ได้ปรับความเข้าใจกัน
ใช่มันมันได้ปรับความเข้าใจพอเราได้เราได้พูดในสิ่งที่มันอยู่ในใจเราที่เขาไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยหรือในความที่แบบเขาเคยเข้าใจผิดเราได้ปรับมันมันสบายแล้วมันโล่ง
ค่ะ
โล่งใจแต่อยู่ที่เขาแล้วว่าเขาจะพิจารณายังไงแล้วก็เขาจะคิดยังไงอะไร
ตอนค่ะ ตอนนี้หลายๆคนกำลังโฟกัสของ คุณพลอยอยู่ก็คือหล่อกำลังเป็นหนุ่มสุดฮอตเลยนะคะตอนนี้ถ้าสาวๆเข้ามาจีบ
ก็
เออเราจะรู้สึกยังไงเราจะโอเค
พี่ด้าจะทำยังไง
ไม่
ไหม
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่โอเคก็โอเคอยู่แล้วคือ มันมันไม่สามารถห้ามมันได้อยู่แล้วเวลาคนโสดเนาะเวลาคนไม่มีแฟนอะเขาจะมีเราก็จะมีเวลาโฟกัสดูแลตัวเองเขาก็ดูแลเขาก็ดูดีขึ้นเราก็ดูดีขึ้นซึ่งมันเป็นอะไรที่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วคนที่เข้ามาก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ที่อยากจะทำความรู้จักพวกเราอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆก็เข้าได้นะ
ก็คือเราก็โอเคใช่ไหมถ้าเกิดว่าเขาจะ move on แล้วแบบ
โอเค จริงๆโอเคหมดเลยยังไงก็ได้ตอนเนี้ยวันเนี้ยคือได้อะแค่อยากจะทำให้มันดีที่สุด ที่สุดแล้วเราจะไม่มีคำว่ารู้งี้ อ่าขอทำอะไรก็ตามที่วันข้างหน้าเราจะไม่พูดคำว่ารู้งี้วันนี้ได้ทำดีที่สุดแล้วจริงๆ
แล้วถ้าสมมติว่าผู้ชายมาจีบพี่ได้ตอนนี้
ยังไงเราโอ
เราเปิดใจเลยไหม
เปิดไหม
เคไหม
จริงๆก็ไม่ได้ปิด
อ
ไม่
ไม่ได้ปิดแล้วเออ
า
แต่มันก็จะมีดราม่ากลับมานะว่าเรา
จริงๆไม่ได้ปิด
move on เร็วไม่ได้
เปล่า
เอาจริงๆคนที่ move on เร็วหรือช้าเนี่ยมันมันเราอย่าไปว่าคนคนนั้นเลยคือบางคนอ่ะเขาแบบต้องเจ็บปวดมานานขนาดไหนกว่าเขาที่จะ move on ไปได้ดังนั้นคือคุณอาจจะเห็นในมุมที่เขาแข็งแรงแต่วันที่เขาอ่อนแอเขาไม่ได้แสดงให้เห็นว่ามันนานขนาดไหนแล้วมันทรมานแค่ไหนดังนั้นคือไม่ว่าจะใคร move on ก่อนหรือว่าใครมีคนอื่นก่อนอย่าดราม่ากันเลยจริงๆ คือเอาให้ดูแค่จุด ว่าเราไม่ได้เลิกกันเพราะมือที่สามก็พอไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกในความสัมพันธ์นี้อืม
ความรู้สึกตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ดี หมายถึงแบบดีขึ้นอะไร
ให้ให้
จริงตอนนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้นแบบ
ให้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลับมาแบบ
ก็คือกลับมาแบบสดใสขึ้น
สดใสขึ้นเป็นเป็น เอส ดี เหมือนเดิมเป็นสอดอ style เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้น
อา
เวอร์ชันเติบโตขึ้น
แฟนคลับคู่เราเขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็ลุ้นเขาก็ลุ้นทุกวันบางคนเก็บไปฝันบางคนเก็บไปบอกเหมือนดูซีรีส์บอกว่าแบบรอติดตามคู่พี่เหมือนดูซีรีส์เรื่องนึงเลยแบบลุ้นมากลุ้นหนักมากว่าจะแบบอะไรยังไงอะไรแบบนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังอยู่เคียงข้างกันทุกวันนี้นะคะ
ทางด้านครอบครัวว่ายังไงบ้างครับ
ครอบครัวไม่อยากให้ไปอยู่แล้วเพราะว่า ก็อย่างที่บอกเราผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วคุณพ่อคุณแม่เขาก็เห็นว่า เราเราเราผ่านอะไรมาด้วยกันซึ่งมันเป็นเรื่องที่มันมันทั้งดีและไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบผ่านมาได้แต่รอบนี้มันเป็นรอบที่แบบ มันรอบเหมือนเป็นรอบบทเรียนอ่ะเป็นรอบแบบที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใช้เวลา ก็ต้องบอกครอบครัวว่ามันต้องใช้เวลา
รอบนี้คือเป็นการห่างกันที่นานที่สุด
นานที่สุดนานที่สุดแล้วก็ ไม่มีอะไรปรับเกิดขึ้นใหม่ๆแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เรียนรู้กันไปแต่อยู่สุดท้ายแล้วมันอยู่ก็ถ้าถ้าใช่มันก็กลับมาเนาะถ้าไม่ใช่มันก็ไปแต่จะเป็นการไปที่แบบด้วยดีไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบเกลียดกันไม่ได้แบบไม่มองหน้ากันเลยหรือไม่ติดต่อกันเลยอะไรแบบเนี้ยแบบ ก็ตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่เป็นไรพร้อมรับเสมอ
ถ้าอย่างนี้ถ้าเขากลับมาก็คือเราก็ไม่ติด
กลับมาก็ไม่ติดไม่กลับก็ไม่ติดไม่ยังไงก็ได้ตอนนี้คือ ง่ายมาก
ก็คือเราเต็มที่ของเราแล้วในส่วนของเรา
แล้ว เออ แล้วในส่วนของเราอะอยาก
ในส่วนของเราเราเราแบบโล่งแล้วเราได้ทำในสิ่งที่เราตั้งใจแล้วแล้วมันดีมากๆแล้วแล้วมัน มันไม่มันไม่ดีแค่เฉพาะกับเขามันดีกับคนรอบข้างด้วยที่เราแบบได้ปรับเปลี่ยนกันตอนเนี้ย
ในส่วนของเราอะค่ะเราแบบคาดหวังไหมแบบอยากให้กลับมา
ไม่คาดหวังเลย ไม่คาดหวังเลยแล้วไม่ได้ขอด้วยนะเนี่ยเป็นคนพูดเองว่าขอเวลา ขอเวลาเพราะเรารู้ว่าเราต้องปรับต้องเปลี่ยนอะไรเพราะเรารู้ว่าเราต้องทำยังไงนั่นแหละขอเวลาอย่างเดียวเลย อืม
ตอนนี้ได้กลับมาคุยกันก็คือในฐานะเพื่อน
เพื่อน เพื่อนที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเป็นเพื่อนที่รู้จักนิสัยเรามากที่สุดเราก็รู้จักนิสัยเขามากที่สุดแล้วเราก็รู้ว่าเขาชอบอะไรเขารู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรคือสุดท้ายแล้วต่อให้มัน กลับมาเจอกันไม่ได้เราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็แมทช์กันที่สุด
หมายถึงว่า ถ้าแบบต้องจบกันในฐานะแฟนคนรักอะไรเงี้ยเราก็จะยังคีปความสัมพันธ์พี่น้องที่ดีต่อกัน
ค่ะ ได้ค่ะจริงๆได้เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ทุกคนแต่บางคนเขาก็ไม่เป็นกับเรา นั่นแหละ
อืมค่ะพี่รักขอบคุณค่ะ
นี่แหละขอฝากนิดนึง
อ่าได้
วันไหนเรารักอ่ะเราทักเรารอวันไหนวันไหนรอ ไม่เอา <laughs> อุตส่าห์ซ้อมมา
เอาเอาใหม่เอาใหม่อีกอีกครั้ง
อุตส่าห์ซ้อมมา
ไปห้าสี่สามสอง
หนึ่ง
ห้าสี่สามสอง
วันใดเรายังรักเราทักเรารอแต่วันใดเราพอเราไม่รอแล้วเราไป
เออ ไฮไลท์ขึ้นแล้ว
เออ
ขอบคุณค่ะ